ทำความเข้าใจกับประโยคภาษาอังกฤษแบบง่ายๆเนาะค่ะเนาะ I am so sorry. I didn't mean that ก็คือฉันขอโทษหลายๆบ่ได้หมายความตามนั้น จริงๆ ประโยคนี้มีสองประโยคติดกันเนาะค่ะเนาะ ก็คือประโยคที่สองพยายามอธิบายประโยคแรก ว่าฉันบ่ได้หมายถึงแบบนั้นดอก ก็คือ I didn't ก็คือมาจากคำว่า I did not นะคะ mean นี่แปลว่าความหมายเนาะ mean แปลว่าหมายถึงนะคะ I gotta go ต้องไปแล้วนะ เป็นภาษาบอกนะคะเนาะ จริงๆก็คือ I have to go. I don't believe you ฉันบ่เชื่อคุณดอก Believe ก็แปลว่าเชื่อนะคะ แต่ประโยคนี้บอกว่าฉันไม่เชื่อคุณ เพราะใช้คำว่า I don't do not นะนะคะ เขียนคำย่อออกมาเป็น don't ถ้าให้สังเกตบางประโยคเขียนว่า I แต่ว่าบางประโยคเขียนว่า I am นะคะ ก็คือ I am I am อะนะ มันเป็นเรื่องของ verb to be ค่ะ เป็นเรื่อง grammar เฮาแวะนิดนึงเนาะเพื่อความเข้าใจ I นี่ใช้ในกรณีที่คำกริยานะคะ แท้ตามหลัง เช่น I love you บ่แม่น I am love you ค่ะ I can do อย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าเป็น I am นะคะ อย่างเช่นประโยคนี้นะ I am watching a movie ฉันกำลังดูหนังอยู่ เห็นไหมคะว่า verb watching การดูนะ มี ing ก็คือกำลังทำกำลังดู ก็เลยต้องมีเป็น I am หรือว่า am แล้วก็ I am thinking about about some จุดๆๆนี่ thinking ก็คือคิดนะนะคะ คิดเกี่ยวกับอีหยังก็ใส่เข้าไปเนาะ ตัวอย่างประโยคเนี้ยใส่ it ก็คือฉันกำลังคิดเกี่ยวกับมัน I am thinking about it ถัดมาเออลองทำความเข้าใจกับคำว่า I just just แปลว่าฉันแค่นะคะ หรือว่า you just ก็คือ you แค่เอออย่างตัวอย่างประโยค I just want to stay ฉันแค่ต้องการอยากจะอยู่อย่างสิ I just want want ก็คือต้องการ stay ก็คือคงอยู่ยังอยู่ อยู่ตรงนี้นะคะ I just want you to know ฉันแค่ต้องการให้เธอรู้ I just want you to know เห็นไหมคะ เราลองฝึกใส่คำต่อจาก I just want I just want to see ฉันแค่อยากจะเห็น I just want to understand ฉันแค่ต้องการจะเข้าใจ เริ่มง่ายขึ้นบ่คะ หาคำศัพท์มาใส่ต่อจากประโยคเนาะ ประโยคต่อมา I just want you to calm calm แปลว่าสงบนะคะ ฉันต้องการแค่ให้เธอน่ะใจเย็นๆนะนะ I just want you to calm.
ต่อมา I just want you to listen ฉันแค่ต้องการให้เธอฟัง listen แปลว่าฟังนะคะ I just want you to hear ฉันแค่ต้องการให้คุณได้ยิน hear แปลว่าเอ่อบ่ได้แปลว่าที่นี่นะ hear ก็คือสะกดตามนี้เนี่ย แปลว่าได้ยินนะคะ I just want you to hear ประโยคถัดมานี่จะยากจักหน่อยนะคะ แต่ว่าอยากให้เห็นรูปของประโยคนะคะ เพื่อความเข้าใจ เพราะว่าใช้คำว่า when when เนี่ยแปลว่าเมื่อไหร่เป็นคำถาม แต่ว่าประโยคนี้บ่ได้เป็นคำถามค่ะ When you fall in love, you could lose your mind. When you fall in love, you could lose your mind ก็คือถ้าเมื่อไหร่เมื่อไหร่ที่คุณตกหลุมรัก คุณอาจจะเสียความเป็นตัวเอง Lose your mind ก็แปลว่า your mind แปลว่าจิตใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณ lose แปลว่าเสียนะคะ เธออาจจะเสียความเป็นตัวเอง อาจจะเสียความคิดของเจ้าของ ก็คือบ่บ่ฮู้ว่าเกิดหยังขึ้นเป็นอีหยังจั่งซี้นะ ประโยคถัดมานี่ก็จะยากขึ้นมาอีกจักหน่อยเด้อค่ะ เพราะว่าเป็นประโยคในอดีต อย่าง I know you ฉันรู้จักคุณเนาะ อันนี้ I know know แปลว่ารู้อะนะคะ I know you you know me ก็คือเธอรู้จักฉัน ฉันรู้จักคุณ แต่ I have seen you before ใส่คำว่า I have seen seen มาจากคำว่า see นะคะ คือฉันเคยเห็นคุณมาก่อนเอ่อ seen เนี่ยเป็นคำในอดีต เพราะฉะนั้นรูปประโยคตรงเนี้ย ฉันเคย เคยเห็นก็แปลว่าเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็เกิดมาก่อน I have seen you before อันนี้ก็สิเข้า grammar อีกเด้อบัดนี้ เดี๋ยวเราค่อยไปอธิบายไอ้ประโยคที่มันผ่านมาแล้วเนาะค่ะเนาะ อันมันจะเป็นเรื่องยาก แต่ว่า I have seen you before ก็ขอให้จำให้ได้ว่าเราใส่คำว่า seen เคยเห็นมาก่อนแล้วจั่งซี้นะ I have seen it before จั่งซี้ ถัดมาก็จะเป็นประโยคที่น่าสนใจนะคะ Who are you อันนี้เรารู้เนาะว่าเธอเป็นไผ คุณเป็นใคร We need proof เราต้องการพิสูจน์ proof แปลว่าพิสูจน์นะคะ We need proof ใส่คำว่า we need นี่แปลว่าต้องการตรงๆเลยค่ะตามตัว I am not see anyone else else แปลว่าอย่างอื่น anyone ก็คือใครๆ คนใดคนหนึ่งเนี่ยนะ แต่ว่าเขาบอกว่า I am not see ก็คือบ่ได้เห็น ก็แปลว่าไม่ได้เห็นไผเลยนะคะ You cannot access you cannot access เธอเข้าไปไม่ถึง หรือว่าใช้แปลว่า log in ไม่ได้ก็ได้นะ You didn't know me you didn't know me คุณไม่ได้รู้จักฉัน ก็คือ you did not know me นั่นแหละแต่ว่าเฮาสิใส่ประโยคที่มันสั้นขึ้นก็คือ you didn't know me ตรงนี้ก็คำว่า did not didn't ก็คือเฮาสามารถหัดเว้าได้เนาะค่ะเนาะ สองประโยคสุดท้ายค่ะ What what's going on? What's going on ก็คือ going แปลว่ากำลังไปนะนะ แต่ว่าณที่นี้ก็คือ what's going on แปลว่าเกิดอะไรขึ้นกำลังเกิดอะไรขึ้นอยู่ตอนนี้ แบบเนี้ยนะ แล้วก็ are we done? Are we done? หลายคนสิอ่านว่า are we done นะคะบ่แม่น done นะคะ done ค่ะเฮาจบแล้วแม่นบ่เราเคลียร์แล้วใช่ไหม ทุกอย่างโอเคผ่านไป ทุกอย่างโอเคนะอย่างนี้นะ are we done ก็เป็นคำที่จะต้องใส่บ่อยๆด้วยค่ะ ค่ะ ฝึกจำเอานะคะเนาะ Are we done? Are we done? เสร็จแล้วใช่ไหม อย่างเงี้ยนะคะ